ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมนะครับ Noi Modify ไมล์ดิจิตอลนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ลง GPS ในคลิปวิดีโอนะครับผม ด้วยกล้อง GoPro นะครับ Hero 7 Black นะครับผม ตัวนี้ผมเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ เมื่อวันที่ 11 ที่ผ่านมาเนี่ยครับ 11 เดือน 10 2020 นะครับ เพิ่งถอยมาใหม่ๆเลยว่าจะมาไว้ทำคลิปนี่แหละครับ ตัวนี้ เรา มาดูตัวกล้องนะครับผมจะไม่รีวิวตัวกล้องอะไรมากนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการนะครับ นี่นะครับ Hero 7 Black นะครับ ตัวนี้จะมีกันสั่นเทพนะครับที่ว่าดีที่สุดนะครับ แต่ตอนนี้มันก็ไปถึงรุ่น GoPro 9 GoPro 10 8 9 10 แล้วนะครับตอนนี้ แต่ผมมีงบแค่นี้นะครับก็เลย ใช้ตัวนี้นะครับ มาดูรีวิวมาหลายรอบแล้วก็รู้สึกมันโอเคนะครับ ด้วยกันสั่นเทพ นี่ครับ Hyper Smooth เนี่ยครับ ที่เจ้ากล้องรุ่นนี้ ให้มานะครับ เพื่อนๆลองไปดูรีวิวของเจ้ากล้อง GoPro 7 Black ดูนะครับว่า มันแตกต่างกับรุ่น 5 6 ยังไงครับมันมี option อะไรเพิ่มขึ้นมา ลองไปดูนะครับตัวนี้ผมจะไม่ได้รีวิวตัวกล้องนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ ว่าเราจะทำยังไง เวลาที่ ในคลิปที่เขาลง GPS กันที่มีGPS สวยๆจัดวางตามมุมครับ ตัวนี้ผมจะใช้ โทรศัพท์ ทำนะครับ แต่บางท่านก็ใช้คอมทำนะครับแล้วแต่สะดวกอันนี้ ผมจะมาแนะนำวิธีการทำด้วย ใช้โทรศัพท์ทำนะครับ เดี๋ยวนะครับปรับมุมกล้องนิดนึง ตัวนี้เราก็ต้องโหลดแอปพลิเคชันของเจ้า GoPro มานะครับเพื่อจะมาเชื่อมต่อกับตัวกล้องนี้นะครับ เนี่ยนะครับ หน้าตาแอปพลิเคชันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะครับ GoPro นะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปดาวน์โหลดถ้าเป็น iPhone ก็ นี่นะครับเข้าไปดาวน์โหลดใน App Store ตัวนี้นะครับนี่นะครับ กล้องผมไม่มุมโฟกัสนี่นะครับ เพื่อนๆก็พิมพ์เลยนะครับอันนี้ผมพิมพ์ไว้แล้วนะครับ GoPro เพื่อนๆก็ search เลย นี่นะครับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ เพื่อนๆต้องดาวน์โหลดมาก่อนนะครับถึงจะ ทำคลิปได้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันเลยนะครับว่าทำยังไงนะครับ เมื่อเพื่อนๆได้แอปพลิเคชันมาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ เจ้าตัวกล้องตัวนี้นะครับ เวลาเรา ซื้อมาแรกๆ มันจะให้เราใส่ การตั้งค่าต่างๆ ตามที่ ในตัวโปรแกรมของกล้องมันบอกนะครับ เราก็ เน็กเน็กเน็กไปนะครับ แล้วมันก็จะให้เชื่อมต่อกับเจ้าโทรศัพท์ เราก็ดาวน์โหลดเจ้าโปรแกรมตัวนี้ครับ มาเพื่อจะเชื่อมต่อกับเจ้ากล้องตัว GoPro นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล้องกันนะครับ ผมเปิดผิดด้านนี่นะครับ ด้านนี้นะครับ นี่ครับ หน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เข้ามา เปิดการตั้งค่า GPS ก่อนนะครับ ถ้าจะทำคลิป ที่ผมบอกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ปัดหน้าจอด้านบนนี้ครับลงมานะครับ นี่ครับ เพื่อนจะเห็นคำว่า Reference นะครับ แล้ว เพื่อนๆทำการ ต้องไปเปิดเจ้าตัว GPS ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็น เราปิดไว้อยู่นะครับ มันจะเป็นรูป กากบาทข้างหนึ่งครับนี่ครับ คือมัน ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ แต่ถ้าเปิดแล้วมันจะเป็นสีขาวนะครับ แต่เราก็ต้องมารอให้มันจับสัญญาณให้ได้นะครับ ถ้ามันจับสัญญาณไม่ได้ เพื่อนๆเอาไปถ่ายคลิปวิดีโอเอามาทำคลิป มันก็จะ ดึง ไฟล์พวก ต่างๆนานาพวก GPS หรือว่าอะไรที่ว่าเป็นกราฟิกอะไรเอามาใช้ไม่ได้ มันก็จะไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เปิดใช้งานตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาตรงนี้นะครับ Reference นะครับ แล้วให้เพื่อนๆเข้าไปตรงรูปโลกนะครับ นี่ครับ Regional นะครับ เข้าไปตรงนี้นะครับ เพื่อนๆให้ทำการเปิด on นะครับ on GPS ก่อนนะครับ ตอนนี้มัน off อยู่นะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆกด on นะครับ เนี่ยครับ on แล้วนะครับ แล้วเพื่อนๆก็กลับไปหน้า หลักมันนะครับ นี่นะครับ ถ้ามันจับสัญญาณ GPS ได้มันจะขึ้นเป็นสีขาวนะครับ แต่ตอนนี้ผมถ่ายคลิปอยู่ใน ตึกนะครับ มันก็เลย จับไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าถ้ามันจับสัญญาณได้แล้วมันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้มันจะขึ้นเป็นสีขาวนะครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนๆกดอัดคลิปไปอ่ะ มันก็จะ ไม่ทำงานนะครับ เจ้าตัว วิดีโอที่เราจะดึงพวก GPS อะไรเข้าไปมันก็จะใช้ไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ต้องรอให้เจ้าตัวนี้นะครับขึ้นสีขาวก่อนที่เพื่อนๆจะกด Record นะครับกดอัด เดี๋ยวนะครับผมก็ จะทำการลิงก์กับตัวโทรศัพท์ให้ดูนะครับ นี่นะครับ เราก็มาเปิดแอปพลิเคชันนะครับ ผมมีคลิปที่ผมได้ถ่ายไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ วิธีการดูคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อนๆปัดข้างล่างขึ้นมานะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับเป็นคลิปวิดีโอที่ผมไป อัดมาเมื่อเช้านะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวปิดไปก่อนครับ นี่ครับเพื่อนๆก็จะมาเปิดเจ้าตัว แอปพลิเคชันขึ้นมานะครับแล้วให้เพื่อนๆทำการกด เจ้าตัวนี้นะครับ View Media นี่นะครับ นี่นะครับ มันก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับ มันถามว่าให้เราเปิด Wi-Fi ผมลืมบอกไปนะครับก่อนที่เพื่อนๆจะเชื่อมต่อนะครับให้เพื่อนๆเปิดเจ้า Wi-Fi นะครับ นี่นะครับเปิด Wi-Fi แล้วก็บลูทูธนะครับ มันจะใช้งาน Wi-Fi กับบลูทูธนะครับเวลามันลิงก์กับเจ้าตัวกล้องนะครับ เพื่อนๆเข้ามาที่โปรแกรมนะครับ แล้วก็เลือก View Media นะครับ นี่นะครับ มันก็จะทำการลิงก์นะครับ เสร็จ ถามว่าเข้าร่วมไหมกดเข้าร่วมนะครับ เดี๋ยวมันจะเชื่อมต่อกับตัวกล้องนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเข้ามาตรงนี้นะครับ View Media นะครับ นี่นะครับเราก็จะเจอตัวคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับที่อยู่ในกล้องเมื่อกี้นะครับ แล้วให้เพื่อนๆ นี่นะครับ เมื่อเราเปิดมานะครับ กดดูตรงนี้นะครับ นี่ครับคลิปวิดีโอจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆเลือกคลิปวิดีโอนะครับ นี่นะครับ มันจะให้เรานะครับ บันทึกเข้าไปในแอป ของเจ้าในโทรศัพท์ก่อนนะครับเราถึงจะไปทำการตัดต่อได้นะครับ ทีนี้ เราก็ต้องบันทึกนะครับบันทึกเข้าไปในแอปพลิเคชันก่อนนะครับ ตัวนี้เราอย่าเพิ่งตัดต่อนะครับเพราะเราตัดต่อปุ๊บ เราจะไม่สามารถไปแก้ไขใน ใส่ GPS หรือทำอะไรได้เลยนะครับ นี่นะครับ เราก็ต้อง นี่นะครับ เซฟมันไปทั้งตัวเลยนะครับ ให้มันคลิปตัวนี้นะครับ เข้าไปอยู่ในแอปพลิเคชันก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะทำการ ไปใส่ค่าต่างๆนะครับ เดี๋ยวรอ ให้มัน อัปโหลดเข้าในแอปพลิเคชันก่อนนะครับ ใช้เวลานานนิดนึงนะครับ นี่นะครับ มันกำลังทำการดาวน์โหลด คลิปวิดีโอที่อยู่ในเครื่องลงไปในแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อที่เราจะได้นำไปทำการแก้ไขต่อไปนะครับ มันอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ แล้วแต่ความยาวคลิปวิดีโอนะครับ เนี่ยนะครับ เมื่อมันอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ เข้าไปอยู่ในแอปพลิเคชันเราแล้วนะครับ ตอนนี้ ให้เพื่อนๆกด View Media นะครับ เนี่ยครับ มันก็จะมาอยู่ในนี้นะครับผม เนี่ยนะครับ ส่วนในนี้จะเป็น ของในกล้องนะครับ ของในตัวกล้องนะครับ ถ้าเรากดตรงนี้ อันนี้คือของในกล้อง พอเรากดเมื่อกี้เราอัปโหลดมาแล้วครับ มันจะมาอยู่ในนี้นะครับ นี่นะครับ เราสามารถนำมาแก้ไขได้นะครับ นี่ครับ เราก็เลือกคลิปวิดีโอเลย เพื่อนๆสังเกตเห็นเจ้าตัวดินสอนี่ไหมครับ นี่นะครับ เป็นตัวที่เราจะนำค่า GPS หรือว่าอะไรต่างๆ ที่เราจะนำมาใส่นะครับ ในตัวคลิปวิดีโอนะครับ ให้เรากดเลือกไปนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นแถบเครื่องมือมานะครับ ให้เพื่อนๆเลือกมานะครับ เลื่อนมานะครับ เพื่อนๆจะเห็นคำว่าสติกเกอร์นี่นะครับ เนี่ยครับ มองเห็นไหมครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วทีนี้มันจะมีโลโก้ต่างๆครับ เนี่ยครับ โลโก้ GoPro แล้วเป็นพวกสติ๊กเกอร์ speed meter GPS เนี่ยครับ ถ้าเราจะใส่ก็กดใส่ไปเลยนะครับ เนี่ยครับ มาแล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ถ้าเราตัวนี้ไม่แน่ใจว่าทำไม GoPro 7 แอปตัวใหม่ทำไมมันเลื่อนไม่ได้เหมือนในคลิปอื่นๆนะครับ มันให้เรากดนะครับ กดซ้ำๆซ้ำๆไปนะครับ เนี่ยครับ มันจะวนมาอยู่นี่แล้วครับ เนี่ยครับ ลงมาอยู่นี่แล้วครับ เนี่ยครับ นี่นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ จะไว้มุมไหน มันให้พอเรากดอีกทีมันก็จะออกไปเลยนะครับ ปิดไปเลยนะครับ ทีนี้ นี่ครับ ผมเอาไว้มุมนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะเลือกอีกตัวหนึ่งมาใส่นะครับ เป็นตัวนี้ก็ได้ครับ พอเลือกมานะครับ มันจะมาทับกันอยู่นะครับ สังเกตเห็นไหมครับ ให้เพื่อนๆกดอีกทีหนึ่งครับ มันก็จะย้ายไปตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ มาแล้วครับ มองเห็นไหมครับนี่ครับ แล้วแต่การจัดวางนะครับ อันนี้คือถ้าเราไม่เอาเราก็ reset ออกนะครับมันก็จะออกทั้งหมดเลย มันจะ reset เป็นตัวไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ถ้าเราชอบตัวไหนแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เนี่ยครับ กดอีกทีมันก็จะย้ายมาอยู่มุมนี้นะครับ เนี่ยครับ สมมุติว่าผมเอา3ตัวนี้นะครับ ผมเอากราฟตัวนี้ด้วย นี่ครับ กราฟตัวนี้ก็จะมาอยู่ข้างล่างเลยนะครับ มองไม่เห็น นี่ครับ ทีนี้เราก็จะ กดเมื่อเราได้แล้วนะครับเราก็กด โอเคนะครับ นี่นะครับทีนี้เราจะมาตัดต่อนะครับนี่ คลิปมันยาวไปนะครับ เพื่อนๆก็ทำการตัดเลยนะครับ เราจะตัดตรงไหนล่ะ เดี๋ยวผม เริ่มตรงนี้ดีกว่าครับให้มัน จะยาวไป เดี๋ยวผมเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ วิธีกดตัดนะครับ กดนะครับ แล้วก็เลื่อน นี่ครับ เราจะเอาถึงไหนก็ได้นะครับ นี่ครับ ผมเอาถึงแค่ตรงนี้นะครับผมก็กดนี่เลยนะครับโอเค แล้วก็ให้มันจัดการตัดเลยนะครับปึ๊บมันก็ได้มาแล้วนะครับ แล้วก็ save นะครับ save new clip นี่นะครับ save ไปเลยครับนี่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆจะได้คลิปตัวนี้มานะครับ เสร็จแล้ว เพื่อนๆก็ทำการ เดี๋ยวนะครับ กดตัวนี้นะครับที่เป็นรูปแชร์เนี่ยนะครับตัวนี้นะครับสีฟ้าๆเนี่ยครับ Save to Photo นะครับ เซฟลงในโทรศัพท์เรานะครับ มองเห็นไหมครับ นี่นะครับ Save to Photo ลงในโทรศัพท์เป็นรูปโทรศัพท์เราเห็นไหมครับ กล้องมันไม่โฟกัส นี่ครับ เพื่อนๆกด save นี่ครับมันจะทำการเซฟไฟล์ลงในโทรศัพท์เพื่อเราจะได้นำคลิปนั้น เอาไปตัดต่อหรือไปลงใน YouTube ได้เลยนะครับ ครับ เนี่ยครับ ไฟล์ที่เราเสร็จแล้วนะครับมันก็จะ ทำการ นี่นะครับ render อยู่นะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ เรียบร้อยนะครับ กด ตัวนี้นะครับ ทีนี้เราเข้าไปดูในคลังภาพนะครับ มันจะมาอยู่ในนี้นะครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถนำไปลงใน Facebook หรือนำไปแชร์ ลงใน YouTube ได้เลยนะครับ นี่ครับ หรือเพื่อนๆจะนำไปทำการตัดต่อใส่คลิปเสียงหรืออะไรเพิ่มเติมก็ได้นะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ง่ายมากครับ ไม่ยากครับ เพื่อนๆสามารถทำเองได้นะครับ แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ อย่าลืม เปิด GPS นะครับ ถ้าไม่เปิด GPS นะครับ เพื่อนๆก็ไม่สามารถนำ คลิปวิดีโอมาใส่ค่าต่างๆได้นะครับ เนี่ยครับ GPS ตรงนี้ต้องเป็นสีขาวนะครับ ต้องขึ้นเป็นสีขาว มันจะหมายถึงสถานะพร้อมการทำงาน ตอนนี้ยังมืดอยู่นะครับ เพราะว่ามันจับสัญญาณไม่ได้ มันอยู่ในตึกนะครับ ครับ เพื่อนๆก็ เนี่ยครับ เข้าไปเปิดตามที่ผมบอกเนี่ยครับ เข้าไปตรงรูปโลกนี่ครับ ดิจินอลเนี่ยครับ แล้วเปิดออนไว้นะครับ นี่มันออนอยู่แล้วนะครับ ผมเปิดไว้แล้วนะครับ ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆที่กำลังอยากจะทำนะครับ อันนี้ผมเอามาทำให้ดูนะครับ จะได้ เข้าใจง่ายๆครับ วิธีการ แต่หลายๆท่านก็ลงไว้แล้วนะครับ แต่ผมก็เอามาลง ให้เป็นแนวทางนะครับ ในแนวแบบที่ผมทำนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดู ส่วนกล้องที่ผม เนี่ยครับ จะปิดก่อน มุมกล้องนะครับ ผมจะแนะนำอีกอย่างนะครับ นี่นะครับ การติด กล้องติดหมวกนะครับ ส่วนตัวนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ให้ติด นี่นะครับ ไม่ต้องติดตรงกลางนะครับ ติดตรงกลางมันจะไปบังตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะครับ บังช่องลมนะครับ ติดตรงนี้ทำไมต้องติดระดับนี้ ติดตรงนี้ให้ตรงระดับสายตาเรานะครับ ก็เหมือนสายตาเราครับ มองซ้ายมองขวา มุมที่เห็นในวิดีโอนั่นก็เป็นนี่นะครับ มุมนี้นะครับที่ผมติด กล้องมันจะแหงนขึ้นนิดนึงนะครับเวลาเราติด ผมจะกะเอานะครับเวลาปิดชิวหน้านะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ครับ ภาพมันก็กำลังสวยพอดีนะครับนี่นะครับ ผมจะกะเอาแค่นี้นะครับเวลาเรามา ตั้งกล้องถ่าย รอบต่อไปมันก็จะประมาณนี้มันก็จะเท่ากันนะครับ เวลาเราขับรถนะครับนี่ครับ หน้าเราจะงุ้มลงอย่างนี้นะครับหมวกกันน็อกเราจะงุ้มลงอย่างนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ บางคน ติดบนหัว นะครับ ติดบนหัวมันก็ผมว่ามันจะลำบากนะครับเวลามัน มีลมปะทะหรือว่าอะไรครับมันก็จะ ทำให้หัวเราสั่นได้ครับ ติดด้านหน้าก็โอเคแต่ว่ามันบังตรงนี้นะครับบังช่องลมนะครับ แต่ผมว่าติดตรงนี้โอเคที่สุดแล้วครับ สำหรับผมนะ แต่หลายๆคนอาจจะ ติด ด้านข้างผมว่ามันก็จะลำบากอันนี้มันก็ยังไม่ถึงกับข้างมากมันก็กึ่งๆระดับตรงนี้นะครับมันก็ยังมี ความ แข็งแรงอยู่นะครับอันนี้ผมใช้ขาแปลงนะครับ ขาแปลงจะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับ หรือเพื่อนๆเอาไปเป็นแนวทางนะครับ ตัวนี้เราใช้อีพ็อกซี่ วางกับตัว ไอ้แผ่นล็อกก่อนนะครับ ให้มันเข้ารูป หาเทป กระดาษกาวมาแปะตัว หมวกกันน็อกก่อนนะครับกันรอยนะครับกันเป็นรอย วิธีการทำพวกอีพ็อกซี่กับขายึดกล้องอ่ะมันเข้าไปดูใน YouTube มี หลายๆท่านทำไว้แล้วนะครับลองเข้าไปดูนะครับ ส่วนมุมเราก็ เลือกเอานะครับส่วนผมแนะนำว่า ให้ใช้มุมนี้นะครับ นี่ครับ มันจะค่อนข้างสะดวกสบายครับเปิดปิดคิวหน้าได้ครับ แล้วเวลาเรา มองเนี่ยเราก็จะเห็นขอบกล้องภาพกล้องตรงนี้เราเวลาเซตหรือจะทำอะไรมันเห็นนะครับเห็นแบบ เห็นหน่อยๆนะครับมันทำให้สะดวกสบายง่ายนะครับ นี่ครับถอดออกมาก็ง่ายนะครับ แนะนำนะครับตรงนี้มุมนี้ครับหรือเพื่อนๆ หลายๆคนอาจจะ ชอบติดตรงกลางหัวหรืออาจจะติดข้างหน้าติดด้านข้าง ก็ลองดูนะครับเป็นแนวทางนะครับอันนี้เป็นแนวทางนะครับ ส่วนผม ก็ระดับนี้นะครับโอเคแล้วนะครับ ถือว่ามันโอเคในการใช้งานนะครับ อันนี้หมวกผมแอบติดลูกเล่นมานิดนึงนะครับ นะครับ ติดไฟมานะครับ ติดไฟ สำหรับให้สัญญาณในยามค่ำคืนนะครับ ตัวนี้ก็พริบได้นะครับ นี่ครับ3ระดับนี่ก็พริบ แช่ นี่คือปิดครับโอเคครับคลิปนี้ขอจบการรีวิวแค่นี้ครับฝากกดไลค์ฝากติดตามด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับขอบคุณครับผม